สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้นะครับทีมงานแดนเซอร์ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับกำลังจับฉลากครับ
ทำงานตอนนี้ค่ะแบบคึกครื้นแฮะ
แม่นบ่
ตอนนี้คึกครื้นมากค่ะแดนเซอร์จับสลากวันนี้คึกครื้นมากเลยค่ะ
โอ้โห
แล้ววันที่หนึ่งของเป็นของหมอลำ
ว่าเราหัวลำใช่ไหมวันนี้ของแดนเซอร์ก่อนใช่ไหมโอ้โห นี่พี่น้องกำลังเมามันเลยครับ <laughs> กำลังจุกฉลากอย่างเมามันเลยนะครับ พี่ สวย เอามุมอีกดีกว่าไปหน่อยมุมอีกมุม ไม่รู้นั้นหรือยัง รอชื่อใช่ไหม ได้หรือยังกุย กุย ห้องดูดูห้องดูดู โอ้ กบ กบลิขสิทธิ์ไปเลยกบลิขสิทธิ์ไปเลย ตัวไม่ยังพอ อ่ะ มีอีกว่า โอ้ได้ตุ๊กตาหมา น้อยน่ารัก ป้าโอ้ ป้าด ในรังมีงู ไมโครเวฟเหรอ แม่ไงก็ต้องเล่นไง
ของบอสค่ะเอามาค่ะ บอสบอสเฉยๆมันอยู่แถวนี้บอสเฉยๆมันอยู่แถวนี้
ตื่นเต้นไหมเนี่ย
บอสกิติพงษ์มาค่ะบอสกิติพงษ์
มันต้องมีใครเอาทองมาจับแหละฮะ
ได้ของเปียกค่ะเปียกเปียกมาดิเปียกแล้วเร็ว
เปียกเปียกไป เปียกพระเอกเปียก พระเอกเปียกพระเอกเปียก ได้ลาง เฮ็ดลางไว้ล้างบ่ล้างบ่ได้ลาง
เดี๋ยวเปียกมาจับเลยเปียกจับต่อเลย มาพอ
เอาคือมีคือมีเงิน
ได้ของมานะค่ะ
ปาด ปาดของมานะเหรอ
ใกล้ๆให้
<laughs>
มันแต่งตัวอยู่เลยพวกไก่มอบให้หน่อย จับให้ลูกเลย
มานะแต่งตัวอยู่เนาะเดี๋ยวครูไก่จับแทนมอบแทน
พวกไก่จับให้มานานเลยค่ะ
โอ้ยข่อยมวน โอ้
ของแก้ค่ะ ของอีไก่อยู่ไหน ของอีแก้ของอีแก้
ของไผ่
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะใช้มาเด็ก
ของไผ่ ผมไม่มีไม่รู้
กูว่าแห่ ค่ะในของอีโคกค่ะ ถุงแล้วไม่เจออยู่ไหน กูมาถุงแล้วไม่เจอ
อ่า <laughs> ปาด อย่าว่าอย่าว่าน้ำโคกเด้อ
ผมได้ของโคไก่ค่ะ
ของกูกาย อีหยังเนาะวันนี้เนาะ
จับต่อเลย อันนั้นของไผ่ลีโอแดงๆของไผ่ ของใคร ของใครลีโอแดงๆของใคร ของอีเหรอโอเคเขียนชื่อลงแล้ว ผู้ไก่ได้ของไอดีค่ะ ไอดีไปไหนคะ
ได้ของฉัน พรุ่งนี้พรุ่งนี้จะได้ใช้แน่นอน
อะไรคือลำดวน ใครชื่อลำดวน หอมดอ หอมดอ <laughs> มาพี่น้องคือเกินแรงครับเมื่อนี้สำหรับการจับสลากของทีมงานแดนเซอร์
ของอี
สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับพี่น้อง ก็จะเห็นทำ
เอาได้ใดคิงลีเอสมาจับต่อแล้ว เอามาให้กัน เออเอาของอินเตอร์อะไรของอินเตอร์กูจะไม่ยกเลิกนะคะ เอ น้องจีนค่ะมาริสลาค่ะ
จีนวลิศลบาท
ของอีเกมต้องเหลืองต้อง
เจมส์ซองเหลืองซองเหลือง
อีเกมเป็นสายอีเกมเป็นสาย อีเกมเป็นสาย เกมมาจ้าไปเขาแล้ว ของจีนนะคะอ้าว เขาทำเวลาเขาทำเวลา
โอ้ยมวนมวน
ของแม็กกี้ค่ะมีแม่ข่าวไว้สาย มันบอกพูดอีกแล้ว ไม่ใช่หยด พอแล้วเป็นเงินแม่ไม่ใช่เมย์เป็นเงิน เอาข้ามไปก่อนงานใหม่
มาพี่น้องกำลังจับฉลากอย่าง
เอามาแง่นี่
ดูเดือดเลยครับตอนนี้นะครับ
ของแม่สุภาพค่ะ
แม่สุภาพออกแล้ว ของย่าออกแล้วของย่าออกแล้ว ย่าออกแล้วย่าออกแล้ว <laughs> ของย่า ย่าออกแล้วย่าออกแล้ว <laughs> ย่าย่า ย่าออกแล้วย่าออกแล้ว
อินเตอร์ค่ะของอินเตอร์
ยังอีก
อินเตอร์ของแม่สุภาพ
สวัสดีปีใหม่ตีนี่ อีเต้นยิงเลยมันวะ อ่ะ อุ้ยใส่หัว <laughs> จะเต้นยิงถอดผู้ชายหน่อย
ชินจังค่ะชินจังผ้าขนหนูสีฟ้า เออ ชินจังอันเดียวอันเดียวชินจังไปใส่ มันเลยจับมันเลยใจนี่จ้ะ จับไหม
โอ้ยเบิดกายบ่ เบิดกายบ่เนาะโอ้พี่น้อง
เออนะต้นหลิวสองทางนะ
นี่ครับความอบอุ่นของทีมงานสาวน้อยเพชรแพงเฮาครับพี่น้องครับอบอุ่น
หนูฝั่งหลังข้างหลังไหมต้นหลิวข้างหลังไหม
อบอุ่นอีหลีครับพี่น้องครับเฮาสิมีจังซี่สุปีสุปีครับพี่น้องครับส่วนหมอลำวันที่หนึ่งครับพี่น้องครับ
ดอกไม้อันนั่นแหละ
เดี๋ยวเรามาเบิ่งหมอลำวันที่หนึ่งกันครับพี่น้องครับตอนนี้มื้อนี้ของ
หลิว
น้องนางแดนเซอร์ก่อนนะครับพี่น้องครับว่าจับฉลากกันนะครับพี่น้องครับโอ้ยจนสิเบิดนี่คือสิอีกโดนเติบครับพี่น้องครับนี่ถือว่าเป็นการ enjoy แล้วก็เป็นการ เอ่อรวมพลังความสามัคคีของทีมงานสาวน้อยเพชรแพงเฮาครับพี่น้องครับเอาคลิปนี้ก็เอาไว้สวัสดีสักก่อนนะครับมาคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามนะครับพี่น้องครับฝากช่องน้อยๆช่องนี้นำแน่นะครับเด้อช้างจักรพันธ์ระเบิด Official ครับพี่น้องครับ ขอบคุณที่มาข่าวโฆษณาครับพี่น้องครับพบกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย
สองเกียร์แล้ว ของเกมเดียวเกม